สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดจานกดเยอะๆนะคะเรียนคิดว่าเราได้คำตอบแล้วนะคะของ อาการ บ้าละครหลังข่าวของอีถึกนะคะเดี๋ยวไปฟังคำตอบกันชัดๆจากปากอีถึกเองค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนะทุกคนแล้วก็ในการที่เราฟังแล้วจะจะฟังละครจะดูละครหรือจะดูเรื่องเล่าละครอะไรพวกนี้นะทุกคนนะจะเป็นละครเวทีละครทีวีหรือหรือละคร โรงลิเกอะไรพวกนี้อะไรก็ตามนะทุกคนแบบเออมันมีความเราเป็นคนดูเนี่ยมันมีแบบถ้าเราเข้าถึงอารมณ์ของคนแสดงเนี่ย ของคนเล่าของเรื่องราวนั้นๆเนี่ยทุกคนเชื่อแน่นอนทุกคนต้องมีแบบ ความคิดของตัวเองใช่ไหมที่ความหมั่นไส้ความหมั่นเขี้ยวความงงความสงสัยความอยากจะให้มันเป็นอย่างที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลากหลายมากอืมก็ฝากติดตามด้วยนะคะป้าอาจจะเปลี่ยนแนวมาเป็นแบบ อาจจะเป็นแนวมาเป็นแบบ คอนเทนต์เล่าละครก็ได้ทุกคนสำหรับช่อง YouTube ของเราเปลี่ยนแบบคอนเทนต์เล่าละครถ้าละครไปได้ดีนะไปได้ดีแล้วมีคนสนใจอะไรเงี้ยก็ไม่แน่นะคนเราเวลาเราคนเราเกิดมาเนี่ยง่ายๆเลย เติบโตมาแล้วก็จะหางานหาอะไรเนี่ยบางทีจับนู่นก็ไม่ไม่สำเร็จจับนี่ก็ไม่สำเร็จอะไรทำอันนี้ก็ไม่สำเร็จทำนี่ก็ไม่สำเร็จอะไรเงี้ยจับพลัดจับผลูจับพลัดจับผลูทุกคนบางทีไอ จังหวะหนึ่งถ้าเราจับถูกจุดนะถ้าเราแบบโป๊ะถูกจุดทุกคนนะมันก็เป็นอะไรที่แบบเออทำให้ชีวิตเรามันแบบเฮ้ยเดินไปข้างหน้าได้แบบโลดโลดเลยเหมือนว่าคอนเทนต์ที่มันปังๆอะไรประมาณเนี้ยหรือว่า เออ เขาเรียกว่าจุดที่พีคทำให้ชีวิตเรามันพีคทำให้ชีวิตเรามัน มัน มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออจากความคิดของเราจากงานที่เราทำบางคนแบบเออวันนี้เอ๊ะปีนี้ขายผักปีนี้ขายเสื้อผ้าปีนี้มาขายรถปีนี้มาขายอะไรเงี้ย ขายอะไรที่มันขายได้ ทำงานอะไรที่มันทำแล้วมันเราทำแล้วมันเข้ากับเราได้แล้วก็มันทำให้เราอ่ะ เอ มีความคิดจะพัฒนางานที่เราทำต่อไปเรื่อยๆมันก็ไม่แน่นะทุกคนป้าอาจจะเปลี่ยนแนวในการทำคอนเทนต์ในช่อง ไอ้ YouTube นะอาจจะเป็นคอนเทนต์ในแนวเล่าละครเล่าละครก็เป็นได้ทุกคน อืม แต่ละครละครของเราละครสมัยนี้นะไม่ต้องเอาแบบเครียดๆทุกคนนะแบบว่าคนดูดูแลสบายใจแล้วก็ผ่อนคลายเพราะว่าโลกทุกวันนี้มันมีแต่ความตึงเครียดอืมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะเป็นการเมืองไม่ว่าจะเป็นเอ่อการโน่นการนี่ทุกคนข่าวสารอะไรเยอะมากมายนะทำให้เราแบบ ถ้าเรา มากๆเนี่ยทำให้เราเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยละครของเราก็จะเป็นออกแนว แนวแบบสนุกสนานแนวแบบผ่อนคลายทุกคนมีแบบขรึมบ้างหัวเราะบ้างอะไรบ้างอะไรเนี้ยก็เป็นแนวคิดแนวคิดของป้านะแต่ป้าจะทำคอนเทนต์การแบบเออเล่าละครสู่กันฟังละครแต่ก่อนสมัยนี้อะไรประมาณนี้สมัยนู้นมาถึงสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนถ้าใครอยากฟังเข้ามาติดตามได้นะป้าแตน ชาแนล จะเล่าตอนไหนก็คือแล้วแต่จังหวะช่วงว่าง
ค่ะเราคงจำกันได้ในตอนนู้นที่นาคาบุรียังอยู่เนี่ยนะคะ แล้วเริ่มมีการย้ายร้านค้า ทั้งหลายสีสวยๆเนี่ยมาอยู่ในฝั่งของเอ่อนานรกนะคะ ก็มีการพูดกันว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมีสนามมีสวนมีอะไรมีพื้นที่จัด อาจจะเป็นฉากละคร เขาอยากจะทำละครสั้นกัน เขามีการพูดกันว่าเดี๋ยวจะทำละครสั้นอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้ทำตามประสาที่อีเถิกนี่ก็เพ้อฝันอะไรไปเรื่อยนะคะ พอมาวันสองวันมานี้เริ่มมีการเล่าเรื่องละครหลังข่าวแล้วก็ฮิตมาก เพราะว่าพอเปิดปุ๊บ ก็มีคนเอาไปต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำแท้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใครโทรมาตอนนั้นน่าสงสัยน่าอย่างนู้นอย่างนี้ มาวันนี้ก็คืออยากตบกระบาลพระนะคะ แล้ววันนี้ก็มีละครอีกละครหนึ่งในการพูดถึง เอ่อ อดีตบิ๊กตำรวจที่เคยบอกว่า จับไม่ได้ไม่กลับอะไรก็เริ่มมีละครขึ้นมา ก่อนที่จะเล่าละครเรื่องล่าสุดเนี่ย เขาก็ขึ้นไลฟ์แล้วก็นั่งพูด เล่าถึงว่า มันอาจจะเป็นคอนเซปต์ใหม่ของเขาก็ได้ที่ตอนเนี้ยเหมือนกับคนหลายคนที่โด คือค้นหามานานแล้วเพิ่งรู้ว่าอันเนี้ยมันใช่ละมันเหมาะละมันเป็นอาชีพที่กูจะยึดเกาะได้ละนั่นก็คือว่าไอ้เรื่องละครที่เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่คือบอกตรงๆนะคะ จะอ้างเฮี้ยอ้างหาละครหลังข่าวละครชิบหายไวทจักรอะไรก็ตามที มันคือเรื่องราวในคดีที่เกิดขึ้นที่กกอกนะคะที่ผัวเขาและตัวเขาตกเป็นจำเลยที่หนึ่งที่สองโดย ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทำให้หลานสามขวบเสียชีวิต ซึ่งศาลชั้นต้นได้พิพากษาไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนก็จะมีคำพิพากษาอุทธรณ์ออกมา จากที่นิ่งเงียบมาโดยตลอดตอนนี้เขาเริ่มออกมาเล่า พยานคนนั้นโกหกพระรูปนั้นมุสาพระรูปนี้รูปนั้นอะไร ก็เริ่มเป็นละครหลังข่าวออกมาแล้วเขาก็พบว่า มันฮิต คนชอบ มีการไปต่อยอดดราม่า แล้วเขาก็แจกคอนเทนต์ให้ได้หลายๆคนเขาก็เลยคิดจะเอาดีทางคอนเทนต์ละครหลังข่าว มันชัดเจนค่ะว่า เขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูด ผลคำพิพากษาอุทธรณ์มันไม่เปลี่ยนแน่นอน แต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือ ถ้าพูดแล้วเป็นคอนเทนต์เขาได้อะไรคะได้เงิน และเป็นคอนเทนต์ที่คนอื่นในนาดงดอกพูดไม่ได้ เพราะยูทูบเบอร์คนอื่นถูกสั่งห้ามพูดถึงเรื่องคดี แต่เขาไม่ได้ยูทูบเบอร์เขาเป็นเจ้านา เพราะฉะนั้นเขาพูดได้ มันก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์เดียวที่ เอฟ ซี ทุกคนจะรอฟังว่าวันนี้จะมีละครเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็แอบตื่นเต้นแอบเนื้อเต้นทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่มีผลอะไรเลยต่อคำพิพากษา มันเป็นเรื่องที่เล่าเป็นคอนเทนต์นะคะ เป็นเรื่องที่เล่า นอกจากจะเป็นคอนเทนต์ได้เงินทำมาหาแดกแล้ว สิ่งที่ได้ก็คือ ได้ระบายความในใจ เกลียดใครอยากตบกระบาลใครอยากเบิร์ดหนึ่งหัวโล้นตัวไหน เอาได้หมด พูดได้หมด เพราะมันไม่เปลี่ยนอะไรแล้วนะคะ ข้างหน้าผัวจะคุกตัวเองจะคุกหรือไม่ ไม่ได้สนใจ ตอนนี้ต้องมีคอนเทนต์ ต้องหาแดก เขาค้นพบตัวเองว่าตัวเองเหมาะที่จะเล่าเรื่องละครหลังข่าว เหมาะที่จะทำใส่จริตทำท่าตอแหล หรือในการจะพูดจาอะไรที่ให้เข้าฝั่งตัวเองอย่างเดียวนะคะ อย่างเช่นการที่บอกว่านายตำรวจระดับสูงโทรสายตรงมาหาตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ความจริงค่ะ หรือเรื่องเล่าที่บอกว่าอันเนี้ยนะสงสัยนะสงสัยใครโทรมา โดยมีการบอกว่าตัวเองนั้นเป็นนางเอกและนางเอกเป็นคนสั่งให้รับสายซิอะไรยังไงเปิดนู่นอันนี้สิ ซึ่งความจริงมันไม่ใช่ตัวเอง อาจจะอยู่ตรงนั้นแต่ห่างๆ ในเรื่องของความเป็นจริงคือ ตัวเองได้มาถามว่าใครโทรมาเหรอ และคนที่รับสายก็บอกว่า นี่โทรมาอย่างนี้ลองโทรเช็คกลับไปสิ แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่มีในสารระบบนะคะ ตรวจสอบโทรศัพท์แล้วไม่พบอะไรเลย แต่ก็มีคนมาแก้ตัวให้ว่าก็ลบออกไง อย่าลืมนะคะ หวยสามสิบล้าน ครูปรีชาก่อนจะส่งโทรศัพท์ให้ตำรวจ ทนายเขาโทรบอกว่าให้ลบข้อมูลทุกอย่างทิ้ง แต่ตำรวจก็ยังกู้มาได้แม้กระทั่งภาพโป๊ภาพเสียวภาพสยิวของรักการรักร่วมเพศทั้งหมด ทีมงานที่ได้ดูคลิปต้องนั่งดูทุกอย่างทุกอย่างดูไปหัวเราะไปหาไป แล้วหนึ่งในจำนวนหลายๆรูปมีรูปของทนายตั้มซึ่งบ่งบอกให้รู้ว่าครูปรีชานั้น ถ้าพ่ายพ่ายเพราะอะไร ที่ยอมยอมเพราะอะไรนะคะ ดังนั้นการจะมาบอกว่าที่ตรวจไม่เจอเป็นเพราะก็ลบทิ้งไง เป็นคำพูดของคนที่อวดว่าตัวเองเรียนนิเทศ รู้เรื่องคอมพิวเตอร์แต่จริงๆเนี่ยนะคะตำรวจเขามีอุปกรณ์ที่จะดูดข้อมูลมาทั้งหมด แม้ว่าจะลบทิ้งไปแล้ว มันได้พิสูจน์แล้วในหวยสามสิบล้านนะคะ สิ่งที่สิ่งที่อัจฉริยะเอาไปเปิด อันนั้นเป็นสิ่งที่ตำรวจกู้ขึ้นมาได้ จากโทรศัพท์ที่ครูปรีชาลบข้อมูลทุกอย่างออกไปแล้วค่ะ มันเป็นความโชคร้ายของครูปรียาครูปรีชาที่ไปฟ้องเลิกแพ่ง แล้วก็เอาไฟล์พวกนี้ เข้าไปเป็นหลักฐาน เลยทำให้ทางฝ่ายของทนายตั้มลุงจรูนสามารถไปขอหลักฐานชิ้นนั้นมาได้ แล้วก็เลยได้ไฟล์คลิปเสียงทั้งหมด เอาไปให้อัจฉริยะเปิด ที่อัจฉริยะอวดว่าโอ๊ยไปจิบน้ำชา เอ่อ สภ.นั้นสภ.นี้จริงๆไม่ใช่ค่ะ เขาได้มา จากที่ทีมงานทนายตั้ม ส่งให้เปิดเท่านั้นเอง เพื่อที่จะตีเรื่องนี้ให้มันเข้าเป็นกระแสให้คนสนใจ แล้ว ครูปรีชาเอง เผยสันดานตัวตนออกมานะคะ ในกรณีนี้ก็เหมือนกัน เราจะเห็นว่า ทีละเล็กทีละน้อย ไอ้พวยกับอีเถิก เผยสันดาน ความเหี้ยของตัวเองออกมา ตอนนี้จะคุกไม่คุก สองแปดแปด ประหารไม่ประหาร เขาไม่ได้สนใจ แต่ มีคอนเทนต์ พบแล้วว่าตัวเองเหมาะกับคอนเทนต์ตอแหลอย่างละครหลังข่าว อย่างน้อยจะคุกไม่คุกอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้กูหาแดกได้